องคำนะคะบาทนั้นหลุด สามสิบ บาทไปแล้ว เราจะมาคุยกันถึงความเชื่อมโยงความสัมพันธ์เหล่านี้นะคะ วันนี้คุยกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดคุณฐิภาสวัสดีค่ะ
ค่ะ ดรรุ่งทิพย์สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะถือว่าทองคำนั้นพุ่งขึ้นมาพุ่งฉิวเลยนะคะแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาโดนเบรกไปเล็กน้อยนะคะจากเรื่องของวิกฤตยูโรที่เริ่มจะคลี่คลายโดยเฉพาะในประเด็นของกรีซแนวโน้มในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับแนวโน้มในช่วงระยะสั้นนี้นะคะ
ค่ะ
เราอาจจะได้เห็นการชะลอตัวของราคาทองคำค่อนข้างบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่ดรรุ่งทิพย์กล่าวไว้ก็คือว่าดูแล้วสถานการณ์เนี่ยของทางยุโรปเองน่าจะได้เห็นการคลี่คลายลงมาแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในสถานการณ์ของทางสหรัฐอเมริกาเองก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะยังร้อนแรงแต่เราเชื่อว่าเราน่าจะได้เห็นข่าวดีก่อนวันที่สองสิงหาคมนี้แน่นอน เพราะว่า
อืม
เชื่อว่าทางสหรัฐอเมริกาเองก็น่าจะได้มีนโยบายออกมาที่สุดท้ายแล้วก็น่าจะออกมาในทิศทางที่ค่อนข้างดีออกมาเหมือนกันนะคะ ก็
ค่ะ
น่าจะสุดท้ายแล้วก็น่าจะออกมาในทางที่ค่อนข้างคลี่คลายออกมาเหมือนกันนะคะ
ค่ะถือว่าปัจจัยตอนนี้ที่ส่งผลต่อราคาทองคำนะคะซึ่งเราก็เตรียมกราฟิกเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐเนี่ยจะเพิ่มเพดานนี้ไม่ทันแต่คุณฐิภาคาดว่านักวิเคราะห์อีกส่วนใหญ่เนี่ยก็มองด้วยใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นไปได้ที่สหรัฐเนี่ยเขาจะไปดูแลประเทศของเขาแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยไม่ได้รับผลเกี่ยวข้องตรงนี้ไปด้วยหรือว่าโดยเฉพาะอย่างเช่นยุโรปอย่างเงี้ยค่ะประเด็นตรงนี้ถือว่ามันจะต้องติดตามยังไงหรือว่ามันจะคลี่คลายลงแล้วคะในช่วงนี้
ค่ะ ก็มองว่ายังถือว่าประเด็นของสหรัฐอเมริกาเองยังเป็นประเด็นหลักที่ยังจะต้องติดตามอยู่นะคะ เพราะว่าก็ยังณตอนนี้เองก็ยังเป็นปัญหาที่ยังคลุมเครืออยู่ก็ยังจะต้องติดตาม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วทางสหรัฐอเมริกาเองยังไม่สามารถหาทางออกได้นะคะสุดท้ายแล้วก็ส่งสิ่งที่ส่งผลกับราคาทองคำก็น่าจะส่งผลทำให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นออกมาได้สูงอีกนะคะ
อืม
ถ้าโดยเฉพาะถ้าออกมาในแง่ของการที่มีมาตรการเชิงปริมาณหรือว่า
ค่ะ
คิว อี สาม เพิ่มขึ้น ทองคำเองก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นที่อีกประมาณ
อืม
หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็คือ
อืมค่ะ
เหมือนกับตอนที่มีนโยบาย คิว อี สอง ออกมานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มเพดานหนี้สาธารณะ ก็เชื่อว่าน่าจะได้เห็นการปรับตัวลดลงของราคาทองคำค่ะ
อืมค่ะแต่ว่าถือว่าทองรูปพรรณในบ้านเรานะคะเอ่อคุณฐิภาหรือว่าแม้กระทั่งทองแท่งเนี่ยราคาที่มันมันกำลังจะจะขึ้นไปหรือว่ากรอบของของราคาของมันจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่คะในไตรมาสนี้ค่ะ
ในไตรมาสนี้ก็น่าจะยังไม่เกินที่ระดับประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทต่อบาททองคำนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าทองโลกเองจะทำนิวไฮหรือว่าทำจุดสูงสุดใหม่ต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ยังเป็นตัวที่ฉุดกับราคาทองบ้านเราไว้ก็ยังเป็นเรื่องของค่าเงินบาทอยู่ดีนะคะ
อืม เงินบาทค่ะ
เพราะว่าค่าเงินบาทของบ้านเราเองก็แข็งอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกัน เพราะว่า
อืม
อย่างวันนี้เองอยู่ที่ระดับประมาณ ยี่สิบเก้าบาทแปดสิบสตางค์ ก็คือแทบจะเป็นจุดที่แข็งที่สุดในรอบสองเดือนที่ผ่านมาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ราคาทองในบ้านเราค่อนข้างจะถูกลงค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures